สวัสดีค่ะ ในหัวข้อที่ว่า ใครที่แอบส่องคุณหนักมากค่ะ การดูดวงนี้นะคะเป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ มาดูนะคะว่าใครที่แอบส่องคุณหนักมากนะคะ วันนี้ไม่มีลัคนาราศีนะคะ พลังงานอาจจะเป็น vice versa ได้สลับพลังงานได้ อาจจะเป็นพลังงานของคุณเองก็ได้นะคะ ที่แอบส่องแอบมองใครอยู่ ขออนุญาตดูนะคะ King of Wands Five of Cups The Emperor เจ็ดดาบ สามเหรียญ คนที่แอบส่องแอบมองคุณอยู่นะ เขาคนนี้นะเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำนะ เป็น The Emperor นะ อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการได้ หรือเกิดในราศีเมษได้ เขาเป็นคนที่มีอีโก้นะคะ ดูนิ่งๆนะคะ เขาคนนี้อาจจะเดินหันหลังจากคุณไปแล้วก็ได้นะคะ แต่ว่าเขายังคงส่องยังคงมองคุณอยู่ ยังอยากจะรู้เรื่องราวของคุณ เขายังอยากจะรู้เรื่องราวของคุณนะคะว่าคุณเป็นยังไงนะคะ เขามีความเศร้า มีความเสียใจอยู่นะคะในตอนนี้ คุณและเขาอาจจะเป็นคนมีประเด็นกันได้ มีเรื่องราวไม่เข้าใจกันทะเลาะกันนะคะ เขานะมี passion กับคุณ เขาคอยส่องคอยมองคุณอยู่ เขามีความเป็นผู้นำนะคะ มีเสน่ห์ เขาอยากจะพูดคุยติดต่อสื่อสารกับคุณนะคะ อยากจะไกล่เกลี่ย หากมีประเด็นกันมีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น เขาอยากจะมาปรับความเข้าใจกับคุณ ราชาเหรียญ หนึ่งดาบ หนึ่งถ้วย สองดาบ ห้าเหรียญ เขาคนนี้นะเป็นคนที่มีฐานะที่ดีนะคะ มีความมั่นคงนะคะ ราชาเหรียญนะคะ หนึ่งดาบ เขาเป็นคนที่เหมือนกับอาจจะเคยตัดจบจากคุณไปนะในอดีตครั้งก่อนนะคะ แต่ตอนนี้เขาเศร้าเขาเสียใจเหมือนเขาเหงานะคะ ได้รู้ใจตนเองนะคะ กับการที่ไม่มีคุณอยู่เคียงข้าง เขารู้สึกเหงารู้สึกโดดเดี่ยวนะคะ สองดาบเขาไม่แน่ใจนะว่าตอนนี้คุณรู้สึกยังไงกับเขา แต่เขาไม่สามารถนำคุณออกจากความคิดความรู้สึกของเขาไปได้เลยนะคะ เพราะเขายังมีหนึ่งถ้วยที่จะมอบให้กับคุณ คุณและเขาอาจจะเป็นรักแรกพบได้นะ เขาไม่สามารถลืมเลือนคุณได้ออกจากความคิดออกจากความรู้สึกของเขาไปได้เลยนะคะ ในช่วงเวลานี้ เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณ อยากจะมามอบถ้วยมามอบความรักให้กับคุณนะคะ 8ถ้วย 4เหรียญ The World Temperance Two of Cups นะคะ เขาคนนี้ได้หันหลังจากคุณไปแล้วนะคะ แต่ว่าในใจเขายังไม่สามารถลืมเลือนคุณได้ เขาแอบหวงแหนคุณนะคะ เขาอาจจะส่องคุณตามสื่อออนไลน์ โลกออนไลน์ได้ หรือเขาอาจจะอยู่ต่างประเทศต่างแดนกับคุณได้นะคะ หรือเขาอาจจะเป็นคนที่อยู่ในบริษัทต่างชาติต่างภาษาได้ ใช้ภาษาในการทำงานหรือเก่งภาษานะคะ เขาอยากจะมีการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เพราะว่าเขาในใจลึกๆแล้วเขาก็รู้นะคะว่าเขายังรักคุณอยู่นะคะ Two of Cups คุณยังเป็นคนเดียวนะที่ยังคงอยู่ในหัวใจเขา เขายังคงรักและปรารถนาดีกับคุณอยู่นะคะ ถึงแม้คุณและเขาอาจจะหันหลังให้กันไปแล้วนะคะ ในบางท่านก็นานแล้วก็ได้นะคะ แต่เขาไม่สามารถลืมเลือนคุณได้ออกจากความคิดความรู้สึกของเขาได้ เขายังรักคุณอยู่เสมอนะคะ พึงพอใจ สมบูรณ์พร้อม ปรับจูน เขารู้สึกว่าเขามีความสุขนะเมื่อได้เห็นคุณ ได้เห็นรอยยิ้มคุณ ได้เห็นเสียงหัวเราะของคุณ คุณอาจจะเป็นคนร่าเริงสนุกสนานนะคะ เขารู้สึกอบอุ่นใจเมื่อมีคุณอยู่เคียงข้าง หรือเขาอยากจะสร้างครอบครัวกับคุณนะคะ ตอนนี้เขาอยากจะมาปรับความเข้าใจ ปรับความรู้สึกนะคะ หรือว่ามาแก้ไขในส่วนที่ผิดพลาดไป อยากจะใช้เวลาร่วมกับคุณนะคะ ชัยชนะ บูดมาก เซอร์ไพรส์นะคะ เขาคนนี้นะคะ อาจจะทนไม่ไหวแล้วนะคะกับการที่เขานิ่งเงียบกับคุณไปนะคะ เพราะว่ามันอาจจะเหมือนกับหมดความอดทนแล้ว เขาอาจจะเหมือนกับคอยส่องคอยมองคุณอยู่เสมอนะคะ ความรู้สึกเขามันมากเกินไปที่จะต้านทานไว้ได้นะคะ เขาอาจจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์นะคะ อาจจะมาหาคุณแบบกระทันหันจนคุณไม่ทันตั้งตัว หรือมามอบสิ่งดีๆให้กับคุณ หรือมาเริ่มความรักใหม่ให้กับคุณนะคะ เขาอยากจะได้รับชัยชนะครั้งนี้นะคะ หรือความสัมพันธ์ครั้งนี้จะสามารถได้รับชัยชนะได้เลยนะคะ ค่ะก็ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมหากท่านใดเพิ่งผ่านมาฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจแล้วพบกันใหม่สำหรับนี้สวัสดีค่ะ